แม้แต่ประธานาธิบดียังต้องถอดหมวกและก้มหัวให้ผู้ชายคนนี้ อยากรู้ว่าเขาคือใคร เขาคือช่างตัดผมไงล่ะ อะไรเอ่ย แม้แต่หม้อใบที่ใหญ่ที่สุดก็ยังใส่มันไม่ได้อยู่ดี ฝาหม้อไง ลิง แมวและนก ทั้งสามกำลังไต่ขึ้นไปบนต้นปาล์ม อยากรู้ว่าใครจะคว้ากล้วยได้ก่อนเป็นคนแรก ไม่มีใครได้กล้วยทั้งนั้น เพราะนี่มันต้นปาล์มต่างหาก คุณสามารถวิ่งเข้าไปในป่าได้ไกลแค่ไหน แค่ครึ่งทาง เพราะถ้าวิ่งไปต่อคุณก็จะพ้นออกจากป่าไปแล้วนะสิ มีคำอยู่คำหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ที่ไม่ว่าคุณจะหามันยังไง คุณก็จะไม่มีวันหามันเจอ ก็คำว่าซ่อนอยู่ไงล่ะ มีเลขเก้าอยู่กี่ตัวในตัวเลขระหว่างหนึ่งถึงร้อย คำตอบคือมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัว ในห้องหนึ่งมีคนสองคน ยืนอยู่ข้างหน้าคนอีกสองคน โดยมีสองคนที่ยืนอยู่ข้างหลังคนสองคน และมีสองคนที่ยืนอยู่ข้างๆคนสองคน ในห้องนี้มีคนทั้งหมดกี่คน มีแค่สี่คน จุดที่ลึกที่สุดในมหาสมุทรอยู่ที่ไหน ที่ก้นมหาสมุทร มีคำคำหนึ่ง ถ้าคุณตัดอักษรออกไปตัวหนึ่ง มันจะกลายเป็นเลขคู่หรือ อีเวน คำคำนั้นคือเลขอะไร เลขเจ็ดหรือเซเว่น สามสิบหาร ศูนย์จุดห้า บวก สิบ ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ เจ็ดสิบ ชาวนามีม้า สิบสอง ตัว ทั้งหมดวิ่งหนีไป ยกเว้นอยู่ ห้า ตัว เขามีม้าเหลือทั้งหมดกี่ตัว คำตอบคือ ห้า ตัว กะลาสีสองคนยืนอยู่ตรงข้ามกันของฝั่งเรือ คนหนึ่งมองไปทางตะวันตก ส่วนอีกคนมองไปทางตะวันออก แต่เขาทั้งสองยังสามารถมองเห็นกันและกันอยู่ มันเป็นไปได้อย่างไร เพราะทั้งคู่ยืนหันหน้าเข้าหากันนะสิ อะไรเอ่ย มีคีย์อยู่มากมาย แต่คนใช้มันเปิดล็อกอะไรไม่ได้เลย มันคืออะไร คำตอบคือเปียโน ถ้าคุณกำลังยืนอยู่ที่ขั้วโลกใต้ แล้วถ้าคุณก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ทางนั้นคือทิศอะไร ทิศเหนือ แม่ของแซลลี่ชอบตั้งชื่ออะไรก็ตามตามปฏิทิน ลูกคนแรกของเธอชื่อมิถุนายน ส่วนลูกคนที่สองชื่อกรกฎาคม แล้วลูกคนที่สามของเธอมีชื่อว่าอะไร ชื่อแซลลี่ไง จอห์นเป็นพ่อค้าขายเนื้อ เขาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร และใส่เสื้อผ้าไซส์ เอ็กซ์ แอล เขาชั่งอะไรเพื่อวัดน้ำหนัก ก็ต้องชั่งเนื้อนะสิ เพื่อให้สอบผ่าน คุณจะต้องตอบคำถามหนึ่งข้อ ซึ่งถ้าคุณโกหก คุณจะต้องลงเรียนใหม่อีกครั้ง แต่ถ้าคุณพูดความจริง คุณจะถูกไล่ออก ดังนั้นคุณควรพูดว่าอะไรจึงจะสอบผ่านครั้งนี้ พูดว่าคุณจะต้องลงเรียนใหม่อีกครั้ง มีสองอยู่ในหนึ่ง มีสี่อยู่ในสอง มีหกอยู่ในสาม และมีแปดอยู่ในสี่ ดังนั้นหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่ง ฉันอยู่ใต้หลังคาและเดินไปตามชั้นต่างๆ ฉันไม่สามารถออกไปไหนได้ แต่ฉันก็ยังได้เห็นขอบฟ้าในวันใหม่ทุกๆวัน ฉันคือใคร กะลาสีเรือ จงเรียงก้านไม้ขีดเหล่านี้ใหม่ให้ได้รูปสามเหลี่ยมสามรูป เข้าใจแล้วใช่ไหม ฉันเดินไปรอบเมืองได้ตลอดทั้งวัน ส่วนตอนกลางคืน ฉันก็จะรออยู่ที่หน้าประตู แต่ฉันไม่เคยโดดเดี่ยวเลย แถมฉันยังแลบลิ้นตลอดเวลาด้วย ฉันคืออะไร รองเท้า มันมีสองแขนแต่ไม่มีนิ้ว มันมีเท้าแต่กลับวิ่งไม่ได้ แล้วมันจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อเท้าของมันยกขึ้นจากพื้น มันคืออะไร รถขนทรายล้อเดียว คุณไม่สามารถมองเห็นมัน แต่มันมีพลังอำนาจที่สุดในโลก มีแต่คนที่รู้ค่าของมันเท่านั้นที่สามารถควบคุมมันได้ มันคืออะไร มันคือเวลา มีศัพท์ภาษาอังกฤษคำหนึ่งซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับเมล็ด แต่ถ้าคุณนำตัวอักษรสองตัวท้ายออกไป มันก็จะยังออกเสียงเหมือนเดิม คำคำนั้นคืออะไร คำว่า พี่ ลูกแพรราคา สี่สิบ เซนต์ กล้วยราคา หกสิบ เซนต์ และส้มโอราคา แปดสิบ เซนต์ แล้วคุณคิดว่าแอปเปิลจะราคาเท่าไหร่ ราคา สี่สิบ เซนต์ เพราะคิดตามสระที่อยู่ในคำนั้นในภาษาอังกฤษตัวละ ยี่สิบ เซนต์ คุณจะต้องใช้ก้อนอิฐอีกกี่ก้อนก่อนที่จะสร้างอาคารสูงสามชั้นให้เสร็จสมบูรณ์ แค่ก้อนสุดท้ายก้อนเดียวไง ฉันโบกไปมาได้ แต่คุณจะไม่ได้ยินเสียงฉันบอกลา และฉันสามารถทำให้คุณเย็นขึ้นได้ด้วย ฉันคืออะไร พัด ชายคนหนึ่งซื้อนกแก้วมา โดยคนขายบอกว่ามันสามารถพูดเลียนแบบคนได้ทุกคำตามที่มันได้ยิน ผ่านไปสามสัปดาห์มันก็ยังไม่ยอมพูด ชายคนนั้นจึงกลับไปถามคนขาย แต่คนขายก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้โกหก ถ้าเขาพูดจริง แล้วทำไมนกแก้วถึงไม่พูดอะไร เพราะนกแก้วหูหนวกไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น อลิซาเบธ สตีเฟน และจอร์จจะสั่งซุปฟักทอง ส่วนคาเรน ลอเรน และเจมี่จะสั่งพิซซ่า แล้วคุณคิดว่าเฮเลนจะสั่งอะไร เธอจะสั่งซุปฟักทองตามกลุ่มชื่อของคนที่มีตัวอักษร E สองตัวในชื่อของแต่ละคน บ้านชั้นเดียวในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมันมีประตูหน้าบ้านสีแดง มีห้องครัวสีส้ม มีห้องนั่งเล่นสีเขียว และมีห้องนอนเป็นสีฟ้าอ่อน ส่วนห้องน้ำเป็นสีน้ำเงิน แล้วคุณคิดว่าบันไดบ้านจะเป็นสีอะไร บ้านชั้นเดียวไม่มีบันไดนี่นา เคทเกิดใน สองพันห้า แต่เธอกลับได้ทำการผ่าตัดครั้งแรกใน หนึ่งเก้าเก้าแปด มันเป็นไปได้อย่างไร สองพันห้า และ หนึ่งเก้าเก้าแปด ไม่ใช่ปีคศแต่เป็นเลขห้องในโรงพยาบาลต่างหาก อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก ทำเนียบขาว นม มาร์ชเมลโล่ หมีขั้วโลก หอมหัวใหญ่ และไข่ขาว หมีขั้วโลก เพราะขนของมันไม่ได้เป็นสีขาว แต่มันไร้สีและสะท้อนแสงได้ทั้งหมด เครื่องบินจากสิงคโปร์เดินทางไปแฟรงก์เฟิร์ต โดยมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ ในอีกเจ็ดชั่วโมงต่อมา คุณคิดว่ามันจะไปลงจอดที่ไหน เจ็ดชั่วโมงมันเร็วเกินไปที่จะมีแผ่นดินให้ลงจอดได้ หนึ่งวันก่อนสองวันที่อยู่ถัดจากวันก่อนวันพรุ่งนี้คือวันจันทร์ ดังนั้นวันนี้คือวันอะไร คือวันอาทิตย์ เพราะวันก่อนวันพรุ่งนี้หมายถึงวันนี้ และหนึ่งวันก่อนสองวันที่อยู่ถัดไปก็คือวันถัดไปนั่นเอง คุณสามารถนำห้าหักออกจากยี่สิบห้าได้กี่ครั้ง ได้แค่ครั้งเดียว เพราะหลังจากนั้นคุณจะไม่สามารถนำจำนวนใดๆออกจากยี่สิบห้าได้อีก คุณสามารถคิดชื่อเด็กชายด้วยการนำเอาห้าตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นตัวแรกจากชื่อเดือนห้าเดือนที่เรียงกันในหนึ่งปีได้หรือไม่ คำตอบคือเจสันเรียงจาก July August September October และ November ทำอย่างไรถึงจะได้จำนวน สี่สิบห้า โดยการใช้เลข สี่ เพียงอย่างเดียว โดยการนำ สี่สิบสี่ บวก สี่สิบสี่ แล้วหารด้วย สี่สิบสี่ นิกขี่ม้าของเขาไปเยี่ยมครอบครัว เขาไปถึงที่นั่นวันศุกร์และใช้เวลาอยู่ สี่ วันกับครอบครัว และซ่อมรั้วให้พวกเขา จากนั้นเขาก็จากมาพร้อมกับวันศุกร์อีกครั้ง มันเป็นไปได้ยังไง เพราะวันศุกร์คือชื่อม้าของเขา สายลับ ศูนย์ศูนย์เก้า ได้รับข้อความลับมาว่า Race Car Radar Attack และ Stats หนึ่งในคำเหล่านี้ คำไหนคือโค้ดลับ เพราะมันแตกต่างจากคำกลุ่มอื่น โค้ดคือคำว่า attack เนื่องจากคำอื่นๆ สามารถอ่านกลับหลังได้ โดยยังเป็นคำเดิมอยู่ จากชุดตัวอักษร D N O S A J J คุณคิดว่าถัดไปจะต้องเป็นตัวอักษรอะไร M เพราะพวกมันคือชุดของตัวอักษรแรกของชื่อเดือนในภาษาอังกฤษที่เรียงขึ้นมาจากปลายปี คุณจะย้ายก้านไม้ขีดสามก้านให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามรูปได้อย่างไร นี่ไงง่ายๆเอง คุณขับรถบรรทุกมาถึงอุโมงค์แห่งหนึ่งที่ระบุระดับความสูงไว้ที่ สี่จุดแปด เมตร แต่รถบรรทุกของคุณสูง ห้าจุดหนึ่ง เมตร และถ้าจะเลี่ยงไปทางอื่น คุณต้องเสียเวลาไปอีก สี่ ชั่วโมง คุณจะทำอย่างไรถึงสามารถขับผ่านอุโมงค์นี้ไปได้ แค่ปล่อยลมออกจากยางนิดหน่อยก็ได้แล้ว บ้านอะไรบินได้ Housefly หรือแมลงวันนั่นเอง เลขอะไรจะกลายเป็นศูนย์ถ้าคุณตัดมันออกครึ่งหนึ่ง เลขแปดคุณต้องตัดมันออกครึ่งหนึ่งจริงๆมันถึงจะกลายเป็นเลขศูนย์สองตัว ประเทศไหนที่แค่ฟังชื่อประเทศคุณก็ขนลุกแล้ว ชิลีคล้ายเสียงภาษาอังกฤษที่แปลว่าเย็นคุณสามารถถอดรหัสปริศนานี้ได้หรือไม่มันคือ To Infinity and Beyond อะไรเอ่ยมีสี่ตาแต่กลับมองไม่เห็นมิสซิสซิปปีมีสี่ไอคล้ายคำว่า eye ที่แปลว่าตาเป็นไปได้อย่างไรที่คนสองคนจะยืนอยู่ข้างหลังกันและกันได้พร้อมกันเป็นไปได้ถ้าพวกเขายืนหันหลังให้กันสิ่งประดิษฐ์อะไรเอ่ยที่ช่วยให้มนุษย์มองเห็นทะลุกำแพงได้หน้าต่างคุณรู้หรือไม่ว่านี่หมายถึงอะไรคำตอบคือ Arctic Circle ส่วนไหนของลอนดอนที่คุณสามารถพบเห็นได้ในฟรานซ์ตัวอักษร N เมืองไหนที่มีสามในห้าจากไชน่า สองในหกจากแคนาดา และสองในสามจากโกอาชิคาโก อะไรเอ่ยมีสีเหลืองแต่มีกลิ่นเหมือนสีเพ้นสีแดงมันคือสีเพ้นสีเหลืองไง แม้แต่นักวิชาการ นักเขียน และนักข่าวที่ว่าฉลาดที่สุดก็ยังสะกดคำนี้ไม่ถูกต้อง คำคำนั้นคือคำว่าอะไรคือคำว่าไม่ถูกต้อง จงหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษหนึ่งคำที่ประกอบด้วยสระทั้งหมด A E I O U Unquestionably ใครกันที่สามารถกระโดดได้สูงกว่าเขาเอเวอเรสต์ ใครก็ได้ เพราะเขาเอเวอเรสต์กระโดดไม่ได้ซะหน่อย ทำไมมันถึงง่ายที่จะวัดขนาดปลา เพราะมันมีสเกลที่แปลว่าเกล็ดเป็นของตัวเอง ทำไมปลาถึงไม่สามารถตั้งวงดนตรีได้ เพราะปลาทูน่าจูนเสียงไม่ได้เหมือนชื่อ คุณจะได้เลขอะไรถ้าคุณเติมสามเข้าไปในสามร้อยสามครั้ง สามร้อยสาม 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 ฉันเดินเข้าไปในป่าลึกโดยไม่มีตะเกียงหรือไฟฉายติดไปด้วย แต่ฉันกลับมองเห็นงูสีดำที่หายากในที่มืดได้ ฉันมองเห็นมันได้อย่างไร เพราะมันเป็นตอนกลางวันนะสิ หัวหน้าได้ส่งรหัสลับไปให้ลูกเรือของตน โดยเขียนว่า เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด มันคือคำสั่งว่าอะไร มันคือคำว่า accelerate ที่แปลว่าเร่งความเร็วขึ้น ทำไมความร้อนถึงว่องไวกว่าความเย็น เพราะคุณสามารถ catch a cold หรือจับไข้ได้นะสิ ศัพท์ภาษาอังกฤษคำไหนที่เมื่อมีห้าตัวอักษรมันหมายถึงของแข็ง แต่เมื่อตัดออกไปสองตัวอักษรมันกลับหมายถึงหนึ่งเดียว คำว่า stone ม้ากระโดดข้ามพระราชาไปโดยที่ไม่ได้ทำให้พระราชาบาดเจ็บอะไรเลย มันเป็นไปได้ยังไง เพราะทั้งคู่คือตัวเดินหมากในกระดานหมากรุกนะสิ อะไรคือความแตกต่างที่สำคัญระหว่างฟ้าผ่ากับกระแสไฟฟ้า ฟ้าผ่าเกิดขึ้นฟรีๆ แต่กระแสไฟฟ้าคุณต้องจ่ายเงิน และมันยังเป็นไปไม่ได้ที่จะจูนเสียงปลาทูน่า <laughs> ฉันชอบข้อนี้จัง เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส